โปรโมเตอร์มาจัดมวยเอง มีกรรมการเป็นของตัวเอง นั่นคือเป็นปัญหาของสังคมมวย
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ก่อนลุมพินีพระรามสี่มี วงการมวยเราค่าตัวนักมวย2-3 แสนมี ปัจจุบันนี้ค่าตัว 40,000 ยังหายาก
ครับ
วันนี้ผมมาที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ก็มีโอกาสได้เจอกับนี่อย่างที่บอกแหละเฮียตี๋ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันครับ อยู่กับเฮียตี๋แล้วครับ
คือ ผมอยากให้สังคมมวยเนี่ย คนต่างจังหวัดกล้าเข้ามาเล่น
ครับ
ทุกวันนี้คนต่างจังหวัดไม่กล้าเข้ามาเล่น
อืม
ใช่ไหมเราอยากให้สังคมมวยมันดีขึ้น
ครับเฮีย
ให้คนน่ะทั่วๆไปเขากล้าเข้ามาวงการมวย ไม่ใช่มือใหม่เข้ามา เสร็จ มือใหม่เข้ามาเสร็จ
ครับ
ใช่ไหมฮะทุกวันนี้คนใหม่ๆเข้ามาไม่รอด
อืม
หัวหน้าคณะมวยต่างจังหวัดเข้ามาไม่รอด
ครับ
เพราะทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายหมื่นกว่าแล้ว
อืม
แล้วก็ค่าตัวเด็กเนี่ยก็หมื่นกว่าบาท
ครับ
ทุกวันนี้ไม่ได้อะไร มาแพ้ปุ๊บไม่ได้อาชีพ สลบ
อืมอืมอืม
คือแพ้3ไฟต์เนี่ยนะ ถ้าแพ้3ไฟต์ปุ๊บเนี่ย ไม่ได้อาชีพปุ๊บเนี่ย หัวหน้าคณะนักมวยทะเลาะกันนักมวยเลิกแน่นอน
อืม
นะครับ
แล้วการที่เฮียตี๋ส่งมวยไปชกในสายศึกเพชรยินดีมันจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างครับเฮีย
ก็คือเรามองตรงนี้ว่า สังคมอ่ะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เราทำให้สังคมรู้ว่าเฮ้ยอะไรเป็นอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
คือสังคมมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่ดีขึ้นดีขึ้น
อืมอืม ครับ
นะครับ เราต้องการให้สังคมมวยมันดีขึ้นเท่านั้นเอง
ใน ครับในไลฟ์สดเฮียบอกว่าที่ไหนยุติธรรมแฟร์กับผมผมก็อยู่ที่นั่น
มันถามว่าไอ้ตัวผมเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็รู้อ่ะเห็นอยู่ว่าผมเล่นมวยผมเอาตัวรอดได้ แต่ผมมองว่าสังคมมวยมันจะตกต่ำลงตกต่ำลง
ครับ
ด้วยวิธีการ
อืม
ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเราพยายามทำยังไงก็ได้สังคมมวยมันดีขึ้น
ครับ
แม้กระทั่งการแสดงออกการออกมาพูดหรือการกระทำต่างๆ เราต้องการยกระดับสังคมมวยเพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้ามา
ครับ
สังคมมวยที่มันตกต่ำลงเพราะอะไร ตั้งแต่หลังจากไม่มี เวทีลุมพินีพระรามสี่ สังคมมวยตกต่ำตกต่ำเรื่อยๆเพราะว่า สนามไม่สามารถควบคุมโปรโมเตอร์ได้
อืม
ถ้าสนามควบคุมโปรโมเตอร์ได้ไม่ได้ปุ๊บ โปรโมเตอร์มาจัดมวยเอง มีกรรมการเป็นของตัวเอง นั่นคือเป็นปัญหาของสังคมมวย
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ก่อนลุมพินีพระรามสี่มี วงการมวยเราค่าตัวนักมวย2-3 แสนมี ปัจจุบันนี้ค่าตัว 40,000 ยังหายากเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับถ้าเป็นแบบนี้เฮียตี๋มองว่าอนาคตวงการมวยจะเป็นยังไงครับจากนี้ไป
ก็คือ ตอนนี้เสือกับเสือมากัดกันเองสุดท้าย เสือกับเสือต้องกัดกันเอง ถ้ายังเป็นแบบนี้ ทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทำให้คืออย่างที่บอกครับว่า ทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามาได้ทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามาได้
ครับ
เล่นแล้วเนี่ย ประกบมวยมามันต้องมีเล่นทั้งแดงทั้งน้ำเงิน
ครับ
ไม่ได้ประกบมา แดง74แดง21แดง52 31 41 51ม้วนเดียวอย่างเงี้ย
ต่อหน้าเดียว
ทุกวันนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้
อืม
เราอยากให้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย90 รอง
ครับ
1,900 รอง เหมือนไหนเหมือนกันอย่างเงี้ย
ครับ
เราอยากให้เป็นบรรยากาศแบบนั้น
อืมครับทีนี้มวยของเฮียตี๋ที่เคยชกอยู่กับเกียรติเพชรที่ย้ายออกมาแบบนี้เนี่ยเฮียตี๋
ครับ
ได้มีปัญหาหรือว่ามีการแตกหักอะไรไหมครับจากการย้ายออกมา
ผมไม่มีฮะ ผมไม่มีปัญหาเพราะหนึ่งผมไม่เคยไปยืมเงินใครผมไม่เคยไปเบิก ใช่ไหมครับผมไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใคร และนักมวยผมเลี้ยง นักมวยไม่ได้นักมวยเลี้ยงผม
ครับ
ทุกคนรู้ว่านักมวยเลี้ยงผมผมไม่ได้เลี้ยงนักมวย ที่ผมอยู่ได้เพราะด้วยตัวผมเองและลำแข้งผมเอง ผม สิ่งที่ผมทำลงไปไม่ใช่ผมออกมาผมเล่นมวยเสียหรือว่าผมแม้ทุกวันนี้มวยผมยังไม่เล่นเลย
อืม
ผมดูชนะแล้วผมไปเล่น
ครับ
ใช่ไหมเรารู้บรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ครับ
ครับสุดท้ายเฮียตี๋ฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC นิดนึงครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราที่ผมสู้ให้ FC สู้ให้สังคมมวยดีขึ้นแค่นั้นเองครับ
ครับผมขอบคุณเฮียตี๋มากๆครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเฮียตี๋ครับ
เฮีย
โอเคเลยนะครับก็ถือว่าคลายประเด็น
ชัดเจนนะครับเฮียตี๋
นะก็ถือว่าคลายประเด็นอยู่นะครับสำหรับเรื่องของทีเด็ด99นะครับออกมาบอกว่าจะย้ายไปชกในอีกศึกหนึ่งซึ่งเพื่อนๆก็ได้รับฟังแล้วซึ่งคนที่สัมภาษณ์เมื่อกี้เป็นพี่ติ๊บนะนู่นพี่ติ๊บอยู่นู่น พี่ติ๊บอยู่นู่นเดินพูดไปแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับมาพูดคุยกันนะครับถ้าชอบมวยเราคือเพื่อนกันนะครับก็ฝากไว้ในอีกหนึ่งช่องนะในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนด้วยไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคนครับ